Work Tips ความรู้คู่ออฟฟิศ
Next station, Siam Interchange with Sukhumvit Line.
ตื่นนอนทำงาน
กลับบ้านนอนชีวิตมีแค่นี้เหรอ
ชีวิตมีแค่นี้เหรอ คุณเคยมีคำถามแบบนี้กับชีวิตบ้างไหมครับ ถ้าคุณมีแสดงว่าคุณอาจจะกำลังติดอยู่ในวงจรบางอย่าง หรือว่าที่เราเรียกว่า loop addict นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตมากครับ
อืม
ถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับ
ครับผม
คุณก้อง
ครับ
คุณลองนึกถึงเวลามีคนติดเหล้าหรือติดบุหรี่นะครับ
อืม
แม้อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นความเคยชินไปแล้วนั่นเองครับ
ถามว่ามันแย่ยังไงครับคุณเต้อาการ Loop Addict เนี่ยครับบางคนเนี่ยนะฮะมันนำไปสู่ภาวะ burnout ครับผมทำอะไรก็เบื่อเศร้าเหงาเซ็งไปหมดหรือในบางคนนะครับแย่หน่อยฮะอาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้เลยนะครับเพราะงั้นนะครับ Loop Addict เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องให้ความใส่ใจเป็นอย่างมากเลยครับทีนี้ครับคุณเต้แล้วเราในฐานะคนทำงานนะครับยังต้องทำงานหาเงินอยู่ทุกวันเนี่ยครับจะออกจากภาวะตื่นทำงานกลับบ้านนอนแบบนี้ได้ยังไงดีฮะ
ครับ ครับ ข้อแรกเลยนะครับผมจำไว้ว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับ คุณก้องครับ คุณเคยได้ยินข่าวไหมครับที่มีคนสูงวัยที่สามารถเรียนจบปริญญาได้
อืม
แม้ว่าอายุเนี่ยจะมากแล้วก็ตามนะครับผม
ครับผม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า อาจจะไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่เป็นเรื่องของความตั้งใจนั่นเองครับผม
ครับ
สิ่งนี้ก็ทำให้เราย้อนกลับมาถามตัวเองฮะว่า ทุกวันนี้เนี่ยยังมีอะไรที่เราอยากเรียนรู้ หรือว่ามีทักษะอะไรที่เราอยากจะพัฒนาเพิ่มเติมอยู่ไหมนะครับผม
อืม
ถ้ามีก็โปรดจำไว้ว่าคุณสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นได้ตามต้องการเลยนะครับผม
ข้อที่2นะครับก็คือการลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันครับเรื่องง่ายๆในแต่ละวันครับผมลองปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆให้มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับคุณเต้
ครับ
ในแต่ละวันเราอาจจะกินกาแฟร้านเดิมๆเดินทางไปสถานที่เดิมๆกลับบ้านแบบเดิมๆกินข้าวเดิมๆหากวันหนึ่งนะฮะลองเปลี่ยนร้านกาแฟดูครับลองเปลี่ยนเมนูกับข้าวช่วงพักเที่ยงหรือว่าตอนเย็นนั้นอาจจะลองเดินไปสถานที่ใหม่ๆเช่นสวนสาธารณะหรือห้างสรรพสินค้าก็ตามเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆในแต่ละวันมันสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในได้มหาศาลเลยนะครับเพราะมันหมายถึงการ
ครับ
refreshing ร่างกาย refreshing สมอง refreshing จิตใจนำไปสู่การหลุดภาวะ loop addict ได้ครับผม
ข้อที่3นะครับลองเล่นในที่ทำงานดูไหมครับ
อืม
แน่นอนนะครับในการทำงานปกติของเราเนี่ยก็จะยุ่งมากๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นการประชุมที่เข้ามา
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยการมีกิจกรรมบางอย่างที่มาคอยจูงใจเรา เช่นบางออฟฟิศทุกวันนี้ก็จะมีบอร์ดเกมให้เล่นใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
ถูกต้องแล้วครับผมการมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เรารู้สึกอยากตื่นขึ้นมาแล้วก็มาทำงานนะฮะมากกว่าที่จะตื่นมาแต่ละวันแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ไม่อยากไปเลย
ง่วงเหงาหาวนอน
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วก็อีกสิ่งนึงนะฮะจำไว้นะครับ Loop Addict ฆ่าได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ครับผม
ครับ
การอยู่ในวงเวียนนะครับส่วนหนึ่งสาเหตุมันมาจากการคิดเดิมๆทำแบบเดิมๆครับเพราะงั้นฮะในการทำงานถ้าเราลองหามุมใหม่ๆท่าใหม่ๆนำความคิดสร้างสรรค์มาใช้ในการทำงานนะครับส่วนหนึ่งคืออาจจะนำไปสู่การสร้างผลงานที่มันดีและแตกต่างไปจากเดิมครับรวมไปถึงตัวเราเองนะที่เป็นคนทำงานเนี่ยมันจะได้ลองวิธีใหม่ๆได้ลองใช้ประสบการณ์ความสามารถที่แตกต่างไปจากเดิมนำไปสู่ความตื่นเต้นและสนุกกับการทำงานมากขึ้นครับผม
ถูกต้องแล้วครับข้อสุดท้ายลองกำหนด bucket list ตามอำเภอใจในแต่ละวันนะครับ
อืม
คุณก้องรู้จัก bucket list ไหมฮะ
หมายถึงว่าสิ่งที่เราอยากทำก่อนตายใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วคุณมีไหม
ผมก็พอมีอยู่บ้างฮะเช่นการออกไปเที่ยวข้างนอกทานอาหารที่อยากทานเป็นต้นครับผม
ถูกต้องแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกวันนี้นะครับผมมีใครที่กำลังประสบภาวะอยู่ในวงจรนี้หรือว่า loop addict การที่เราลองตั้ง bucket list ในแต่ละวันนะครับผมก็สามารถช่วยได้นะครับลองสั่งอาหารจานใหม่ๆดูลองฟังพอดแคสต์ที่คุณไม่เคยฟังเพื่อเพิ่มความรู้ใหม่ๆนะครับ
อืมอืม
หรือลองฟังเพลงใหม่ๆที่คุณไม่เคยฟัง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่จำเป็นว่าต้องทำทุกอย่างในคราวเดียวกันนะครับค่อยๆครับผมอะไรที่เราพอเริ่มทำได้ลองเริ่มทำก่อนดูครับจากนั้นค่อยๆเพิ่มทีละอย่างทีละอย่างขึ้นมาทำให้ชีวิตมันมีความวาไรตี้มีความแตกต่างและหลากหลายยิ่งขึ้นครับผม
ครับ ถูกต้องแล้วครับผมสุดท้ายนี้นะครับการที่เราจะออกจากวงจรซ้ำซากน่าเบื่อเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราลองให้เวลามันลองทำมันซ้ำๆสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะมองเห็นสีสันใหม่ๆจากชีวิตที่ซ้ำซากน่าเบื่อได้นะครับคุณก้อง
ครับสำหรับใครที่ยังตื่นทำงานกลับบ้านนอน ลุกไปใช้ชีวิตกันครับวันนี้เลยครับเริ่มเลยครับพวกเราไปด้วยครับไปพี่เต้
ครับ
Work Tips ความรู้คู่ออฟฟิศ